ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดถ้ำเทพบาดาลหรือวัดถ้ำลิงซึ่งตั้งอยู่บ้านลำจังหันหมู่ที่ 1 ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายบัณฑิตใจดีกำนันตำบลสามแยกเป็นคนนำเดินหาจุดฟอสซิลที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวสารหินซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดเทพบาดาลลักษณะโดยรอบปกคลุมด้วยต้นไม้ทางขึ้นอยู่ด้านข้างวิหารเทพนิมิตรซึ่งเป็นภูเขาหินปูนที่มีซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลเซลล์เดียวที่มีชื่อว่าฟิลซูลินิกซึ่งพบอยู่ในเนื้อหินปูนมีลักษณะยาวหัวท้ายแหลมรูปร่างและขนาดคล้ายเมล็ดข้าวสารจึงทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเม็ดข้าวสารกลายเป็นหินจึงมีชื่อเรียกทั่วไปว่าคดข้าวสารหรือข้าวสารหินฟิลซูลินิกเป็นสัตว์ทะเลเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกในอดีตสมัย 240 ถึง 280 ล้านปีเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบมากในยุคคาร์บอนิฟอรัสและเพอร์เมียมและได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปลายยุคเพอร์เมียนคดข้าวสารแบบนี้ยังสามารถพบได้อีกหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นภูเขาและถ้ำหินปูนโบราณเช่นถ้ำใหญ่น้ำหนาวและบ้านยางจ่าตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรี ประโยชน์และการอนุรักษ์ฟิลซูลินิกเป็นสัตว์ทะเลที่มีช่วงอายุสั้นมากแต่ละสกุลจะมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนับแต่กำเนิดขึ้นมาในโลกจนถึงสูญพันธุ์มีการแพร่พันธุ์ที่เร็วและกระจายแพร่หลายไปทั่วโลกทั้งโครงสร้างภายในยังมีความแตกต่างกันตามลำดับวิวัฒนาการทำให้สามารถจำแนกรายละเอียดความแตกต่างของสกุลและชนิดได้เป็นอย่างดีดังนั้นจึงมีความเหมาะสมสำหรับเป็นตัวกำหนดอายุของหินที่มีซากฟิลซูลินิกสะสมเพราะสามารถกำหนดระยะเวลาได้เป็นช่วงแคบๆทำให้การเทียบสัมพันธ์ชั้นหินช่วงเวลาเดียวกันมีความถูกต้องและมีความแม่นยำซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากด้านวิชาการในเบื้องต้นทางด้านสภาวัฒนธรรมตำบลสามแยกกำลังดำเนินการจัดทำป้ายประกาศเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติทางธรณีวิทยาด้านดร.วิสันต์ โคสิตนนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าอยากให้คงสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์ไว้แบบนี้โดยอยากให้ทางวัดและชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาแก่ผู้ที่สนใจ และทางวัดเทพบาดาลยังมีการนำหินปูนที่มีคดข้าวสารนี้ ไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทำให้สามารถเห็นตัวซากดึกดำบรรพ์คดข้าวสารในเนื้อพระพุทธรูปได้อย่างชัดเจน และสวยงาม ซึ่งนอกจากจะมีซากดึกดำบรรพ์หลายร้อยทางธรรมชาติ ให้ได้ดูได้ศึกษากันแล้ว สังเกตว่าทางเข้าวัดจะได้พบกับฝูงลิง นับร้อยหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ณวัดแห่งนี้ ซึ่งในแต่ละวันจะมีชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงนำอาหารพวกพืชผักผลไม้ กล้วยแตงโมมะม่วงสุกต่างๆ ตามฤดูกาลมาวางให้กับฝูงลิงเหล่านี้เป็นประจำอีกด้วย ด้านการเดินทางก็มีความสะดวกรถยนต์สามารถขับเข้าไปจอดภายในวัดได้เลย จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติทางธรณีวิทยาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในอนาคตต่อไป
ครับสวัสดีครับผมบัณฑิตใจดีกำนันตำบลสามแยกครับ อาจจะมาแนะนำ แหล่งเรียนรู้เรื่องธรณีวิทยา ที่หมู่ที่1บ้านน้ำจังหันตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้เรื่องข้าวสารหิน เกิดจาก การรวมตัวของซาก สัตว์ทะเลเล็กๆที่มารวมตัวกัน ในช่วง น้ำทะเลลด เราใช้ระยะเวลา หลายล้านปีนะครับที่มากลายเป็นหิน ก็เลยเรียกว่าข้าวสารหินหรือฟอสซิลกายที่กลายเป็นหิน ในการพัฒนาเบื้องต้นตอนนี้ก็ ทางสภาวัฒนธรรม ตำบลนะครับก็จะมาติดป้ายหมายประกาศว่าตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับทางธรณีวิทยา โดยประสานงานกับ จังหวัด เพราะท่านก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งเรียนรู้ของ จังหวัดเพชรบูรณ์